โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งยกด้วยการสัญญาอยู่ไปเกมที่ชื่อว่า Stardew Valley ครั้งกับการลง mod หน้าตานะผมหลายๆคนถามกันมาเยอะมากว่าการลง mod หน้าตาเนี่ยทำยังไงถึงจะได้หน้าตาขึ้นมาจริงๆนะผมโอเคเราขอแยกกันก่อนว่าการลง mod หน้าตาเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆประเภทแรกการลงทับไฟล์นะผมกับประเภทที่สองการใส่ mod ลงไปแล้วก็ให้มัน generate เข้าไปในตัวเกมให้เราเองนะครับผมมาดูวิธีแบบแรกกันวิธีดั้งเดิมและโบราณกันมากๆเลยก็คือสมมติว่าคุณยังไม่ได้ลง mod S M A P I เลยคุณสามารถลง mod หน้าตาได้โดยการใช้แค่ตัวเกมหลักก็เพียงพอแล้วนะครับผมไปที่ content ครับแล้วจะมีคำว่า Portrait และ Character ให้เรายึดสองตัวนี้เอาไว้นะผมขยายหน้าจอก่อนปึ๊บสองโฟลเดอร์นี้นะครับให้เราจำเอาไว้ดีๆนะผม Character และ Portrait นะผมสองอันนี้ต่างกันยังไง Character ก็คือเข้ามาเจอไฟล์ xm xnb เอ๊ะมองไม่รู้เรื่องนะผมไม่เป็นไรเราก๊อปคำนี้ไปนะครับฮึบ Character นะครับแล้วมาที่นี่ครับผมค้นหาได้เลยพิมพ์ว่า Character ไปเราจะเจอกับว่าตัวละครต่างๆมากมายเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนอะไรนะครับผมมาเราจะลองหา mod สักตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ในการลงนะครับเออโอเคเราไปเจอ mod หนึ่งตัวมานะผมชื่อ mod ว่า Lewis Girl Mod Character Only นะผมกดมาที่ไฟล์ได้เลยครับกดดาวน์โหลดได้เลยครับผมมาดูกันว่าไฟล์ตัวนี้จะเป็นสกุลอะไรนะผมถ้าเกิดเป็นสกุล เอ็กซ์ เอ็น บี เนี่ยเราก็จะลงกันแบบให้ดูกันเลยนะผมเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เตรียมไว้นะครับไปดูกันว่าใช่ไหมโอเคครับสำเร็จครับผมเราได้ไฟล์ที่เป็นสกุล เอ็กซ์ เอ็น บี มาแล้วนะผมผมได้ไฟล์นี้มาแล้วผมทำการแตกไฟล์เรียบร้อยข้างในเป็นสกุลสกุลเดียวคือ เอ็กซ์ เอ็น บี เป็น Lewis เอ็กซ์ เอ็น บี กับ Lewis at Beat เอ็กซ์ เอ็น บี นะผมก็วิธีการลงโคตรง่ายนะผมสมมุติว่าคุณอยากจะลงไฟล์ชื่อ Lewis ใช่ไหมให้คุณตั้งโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมาว่า O ก่อนเพื่ออะไรเพื่อกันความผิดพลาดในภายหลังนะผมหาไฟล์ที่เขียนว่า Lewis นะครับผม เอ็กซ์ เอ็น บี ครับผมกด copy ออกมาแล้วก็นำไฟล์ใหม่ใส่เข้าไปแทนครับวิธีนี้เรียกว่าวิธีการทับไฟล์แบบดั้งเดิมเลยนะผมแล้วก็ผมจะเปิดวิธีเปิดเข้าเกมแบบตัวธรรมดาเลยอันนี้คือการเล่นผ่าน Steam คือผมใช้ตั้งไว้ให้เป็นเล่นเล่นแบบตัวธรรมดานะผมไม่มีการใช้ mod ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าเกมแล้วเดี๋ยวไปหาเลวิสกันครับมาดูกันครับว่าจริงหรือเปล่านะผมลุงเดวิดจะเปลี่ยนเป็นสาวน้อยน่ารักสดใสจริงหรือเปล่านะครับไหนลุงเดวิดอยู่ไหนเนี่ยตื่นยังโอเคเรียบร้อยลุงเลวิสกลายเป็นสาวน้อยเรียบร้อยทุกคนนี่ไงปะเป็นสาวน้อยแต่ว่าหน้าตาไม่ได้เปลี่ยนนะผมโอเคเราจบว่าลุงเดวิดกลายเป็นสาวน้อยได้แล้วนะครับมาขั้นแรกนะผมเป็นสาวน้อยแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเป็น portrait ล่ะทำยังไงนะผมก็แน่นอนว่าผมขออนุญาตทับไฟล์เดิมคืนไปก่อนนะผมจึ๊บโอเค แล้วถ้าเกิดเป็น Portrait ล่ะ เราต้องแยกก่อนว่า character ก็คือตัวละครตัวเล็กๆนะผมที่เดินใน map นะครับ ส่วน Portrait Portrait จะเป็นหน้าตานั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดพวกคุณเวลาโหลดมาเนี่ย คุณได้ไฟล์ไหนมาให้ลงให้ถูกโฟลเดอร์แค่นั้นเองครับผม วิธีการลงง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมขอลองหาไฟล์ที่มี Portrait ก่อนนะผมจะได้เห็นกันแบบง่ายๆนะครับ อย่าง mod ที่ผมใช้ประจำเลยเนี่ย จะเป็น mod ตัวนี้นะผมคือ Stardew Valley Anime Mod ซึ่งมันไม่อัปเดตนานมากแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็กดดาวน์โหลดกันไปเลย สังเกตไหมว่าเขาจะมีบอกสองแบบ เป็นตัวนี้ เอ็ก เอ็น บี หนึ่งจุดห้า กับ Portrait Anime Mod ต่างกันยังไง เราโหลดมาทั้งคู่แล้วเดี๋ยวดูว่าแตกต่างกัน โอเค เราได้ไฟล์มาแล้วนะผมมาเริ่มจากการเปิดไฟล์ โอ เอช โอ กับ Portrait ขึ้นมาทั้งคู่นะผมมาเริ่มจาก โอ เอช โอ ก่อน สองตัวนี้แตกต่างกันยังไงเนาะเริ่มจากตัวแรกมาถึงปุ๊บเจอ First Portrait เลย กับอีกตัวหนึ่งมาถึงเจอ ซี พี อ่าวิธีการลงยากง่ายผมบอกไปต้นคลิปนะผมว่าก็คือมีสองแบบแบบแรกที่เห็นมาดูเลย Portrait Portrait มี เอ็ก เอ็น บี ใช่ไหมมาดูที่ Content Portrait ชื่อเดียวกันเลยครับ คุณเข้ามาข้างในใช่ปะไฟล์ชื่อต่างๆเนี่ย ข้างในนี้จำนวนไฟล์เท่ากัน คุณจับทางซ้ายเนี่ยที่คุณได้มาใหม่โยนลงทับที่ทุกอย่างจบ แค่นี้เองง่ายไหมเออแค่นี้เองครับผม แล้วถ้าเกิดแต่อย่าลืมนะครับว่าเนี้ยเวลาคุณกู้คืนไฟล์มันจะใช้วิธีการกู้คืนที่ยากกว่า แล้วถ้าเกิดไฟล์ที่คุณไปโหลดมาบังเอิญว่าเขามีแบบ ซี พี ให้คุณ ซี พี คืออะไร ซี พี คือ Content Patcher นั่นเองนะผมวิธีการก็ลงก็เลยจะจะง่ายกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลย เห็นป่ะข้างในก็จะเห็นรูปเห็นอะไรเลยนะผมวิธีการลงล่ะทำยังไง ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้วิธีการลงแบบนี้ก็คือกดไปที่ก๊อปทางโฟลเดอร์นี้เลยนะผมก๊อปที่หน้าโฟลเดอร์ข้างนอกนี้นะครับ อย่าเข้าไปที่ Asset นะ มาที่ mod ครับ กดโยนใส่ตรงนี้เลยในหน้า mod ของ Stardew Valley นะผมกดวางปุ๊บ จบ ข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง วิธีแรกถ้าเกิดลงที่เปลี่ยนที่ content ตัวเกมหลักเปลี่ยนด้วย อ่า ตัวเกมหลักคือตัวเกมไหน ตัวเกมหลักคือตัวเกมไก่ขาวนะผม แล้วถ้าเกิดลงแบบ ซี พี ล่ะ ลงแบบ ซี พี จะเปลี่ยนต่อเมื่อคุณเข้าเกมแบบตัวเหลืองเท่านั้นนะครับผม อ่า ประมาณนี้เองนะครับ ไปดูว่าในเกมเปลี่ยนไหมนะอ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น trick เล็กๆสำหรับตัวที่ผมโหลดมา โอ เอช โอ Devi เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยที่เป็นอนิเมะ mod แล้วก็ขึ้นสีม่วงๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ผมว่าผู้พัฒนาน่าจะทำผิดพลาดอะไรบางอย่าง มันเลยขึ้นแจ้งเตือนมาตลอดเวลาอย่างนี้ แล้วมันแก้ไม่ได้ ปล่อยไปครับ จำไว้เสมอว่าในหน้าต่างแดงๆ ไอ้หน้าต่างดำเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นแดงถือว่าผ่าน โอเคไหมเออ ไปดูในเกมแบบว่าหน้าตาเปลี่ยนจริงหรือเปล่านะผมเดี๋ยวคุยกับภรรยาที่บ้านหรือโซเฟียก็น่าจะขึ้นแล้วว่าหน้าตาเปลี่ยนจริงๆไหมนะครับ ผมลืมอะไรบางอย่างไป โซเฟียไม่มี portrait นี้นี่หว่า <laughs> ใช่ไหม จริงด้วย โซเฟียไม่มี portrait นี้ ผมลืม เดี๋ยวเราวิ่งหาใครสักคนหรอกแล้วนะผม ลืมสนิทเลยว่ะแป๊บนึง มีใครอยู่บ้างเวลานี้น่ะ ร้านพี่แอร์น่าจะคนเยอะสุดเวลานี้ มีสามคนพ่อแม่ลูก สวัสดีครับ บุกยามวิการ ดูหน้าปีแอร์ก็ได้ เห็นไหมหน้าปีแอร์เปลี่ยนแล้วนะผม เรียบร้อย ดูหน้าบิเกลก็ได้นะผม อันนี้คือจบแล้วนะผมการลง mod เป็นไง ง่ายไหม ค่อนข้างง่ายนะผม ขอดูหน้าตาหน่อยครับ เฮ้ย เข้านอนได้ด้วยเหรอ โอเค หน้าตาเปลี่ยนแล้วนะผมถือว่าจบเรื่องของเรานะผมก็วิธีการลง mod ก็ง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะผมใครที่สงสัยเกิดความสงสัยใดๆนะผมสามารถแวะมาถามที่ใต้ description ของคลิปนี้ไม่ใช่สิใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้นะผมว่าเกิดสงสัยอะไรนะผมติดตามไปข้างหน้าอยู่ผมนายเป็นเกมมีชื่อว่า Stardew Valley กับการลง mod แบบนี้ถ้าเกิดชอบคลิปสาระแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ไปด้วยกันพัฒนาหน้าผมไปข้างหน้าบ๊ายบายครับ